ลูบคำ นอกจากนั้นเด้ตามสบาย <laughs> นอกจากนั้นตามสบาย แล้วคุณจะห้ามเขาทำไมเนี่ย มองดูเวลาแล้วนะครับพี่โตก็มาแล้วนะครับ2 ชั่วโมงข้างหน้ามอบหน้าที่ให้พี่โตนะครับส่วนหนุ่มนคร รับหน้าที่แทน สาวสวยนิสานะครับ คือศิลาคุณผู้ฟังมองนี่ละ
แก้วตา
แต่ว่าก่อนที่จากกันไปลืมไปว่าเรายังเหลือเวลาอีก11 นาทีนะครับ
เจ้า
งานเพลงกันเหลือหลายหลาย
ใจ ฟังไว้
บ่ว่าสิเป็น
ดี
หมาโตเก่า ผู้ใดขอเพลงนี้จะสั่งเนาะ
ที่มอบไว้ให้
แล้วก็ฟ้ามืดบ่โดน
ที่ยิน
แม่ป้าทั้งหนองปลาไหล
พลีให้
เอ้ยพี่นางตัวนี้
แน่นา
ฟ้ามืดบ่โดนข้าวหลังไอ้ยกเยกเปิดไฟนะพี่นะ
ที่มีเหลือให้
ถ้าปิดไฟแต่ไม่โดนเปิดไฟเลย
พี่จะขอ
เปิดไฟได้เด้อ
พักดีไม่มีจืด
ก่อนข้ามจาก
วอนน้อ
ทางไหนก่อนพระเครือ
งอย่าให้
โอ้นึกว่าเขาจะเอาปลาตัวนี้ไปปิ้งหลังอยู่เนาะไปเนาะ
ถึงครา
หากมาแต่ศาสตร์ก่อนหนองบัวลำพู
พี่ขอสั่ง
สักวานหน้าบัวขาวหวานเย็นนะครับ
ลายนี้อย่าให้ใคร มาขอ
อะไรนี่
มือ
หัวใจอีกอย่างหนึ่ง
ให้ใคร
หัวใจ
มาจับ
หมันตัวโอ้หัวใจหมันตัว อันนี้เป็นสายหลังใหม่นะครับ
หน้า อย่าให้ใคร
เมียบ่ได้แต่ง
จู
อันนี้สงสัยจะเป็นน้องพรคนสวยทางในตลาดนะครับ
อย่าให้ใคร ลูก
แล้วก็ ไปเอากันรอดเป็นว่าแล้วก็นั่งลายปลายแดงอเต็กชิโร่นะครับ
แก้ วอย่าลืมที่
เดี๋ยวดู SMS แป๊บหนึ่งนะครับ
ความ
SMS เอ้าพี่ปาโลมา
ขอให้
ว่าไงเนี่ย
ผู้จดจำ
นครขอเพลง
จงถนอม
นครมือสอง
อย่าให้ ชา
อะไรเนี่ยนครรถมือสองของพี่โต
อย่าลืมถ้อยคำที
ก็มือสอ่งของคุณก็มือสอง
นี้ นะ
คุณนครกับพี่โตเงินไม่พอยืมได้นะ ฝากพี่โตมาเลยเดี๋ยวพี่จะจ่ายให้
อย่าให้ใคร มา
นครจะเอาเท่าไหร่ โอ้เอาหลายอยู่พี่เอาหลายอยู่
มือนี้อย่าให้
อย่าเพิ่งท้อของไม้เมืองพิเศษพี่โตนะมาดูโอ้ยขอบคุณครับ
มา ปากนี้อย่า
พี่โต พี่ปาลุมาบอกว่าจะให้เบิกไปจัดการให้เรียบร้อย
แก้มนี้อย่าให้
รักจงรอ
ลูกคลา
จากทีมงานอนุบาลกอไก่กุ๊กกุ๊กนะครับ
แก้วตา
รู้นะว่าใคร
อย่าลืมที่พี่สั่ง
รู้นะคะว่าใคร ข้าวต้มแล้วกันมันจะแบบ
สองเราให้ฟ้า
เฮ้ย เขาต้มยังห่อนกันหรอจะไม่ได้ต้มเขากินยังไงนี่
จงถนอม
ไอ้นครขอเพลงบ่เคยคิดถึง
ให้บอบช้
บ่เคยคิดถึงไม่เคยคิดถึงนะครับ
คำพี่นี้พรำสั่งนา
แน่ อ๋อ เขาบอกว่ามอบให้สุดที่รักของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นพร ปุ้ย เพยเพยแล้วก็ จากหนุ่มนนทันนะครับ ผู้ใดล่ะเนี่ยเบอร์ที่ลงท้ายด้วย831เนี่ย ใครอ่ะใครที่ไหนอ่ะ อ๋อรู้แล้ว831โอ้ยเนาะอ่อนซ่อนในวันพูดไหน แล้วก็ไอ้นครขอเพลง สีเศร้าเราของปอยฝ่ายนะครับจาก บอนซ่าไม่เคย อย่างหนึ่งขัดจัดให้ตลอดโอ้ บอนซ่าไม่เคยตัดขัดให้ตลอดนะครับสองเพลงนะครับผมก็งง ผมพิมพ์อย่างไม่ได้ผมก็พยายามอ่านอยู่พี่น้องครับ อ้าว043 227 399นะครับสองงานเพลงวางหูโทรศัพท์ลงเอ้า คือบ่ลงกึบกับอ้าว สองเพลงนะครับเดี๋ยวไล่ SMS ก่อน1 2 3 4 5 SMS 5เพลงนะครับ แล้วก็ อันนี้รู้สึกว่าที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หน้าไมค์รวมหลังไมค์10เพลงนะครับท่านที่ยังไม่ได้ฟังนะครับขอ2สายเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
ไอ้เอาแม่บ่ได้แต่ง
มี ฮัลโหล
จ้า
อาเมียว่าได้แต่งว่าเตีย
เออ
จ้าตัว
แต่ง
โอ้ย เมียบ่ได้แต่งนะครับเพลงหนึ่งมาแล้วโอ้ปะโถ เอาหนึ่งท่านมาแล้วผ่านไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้ามุเจ้าไม่ต้องพูดเก่งๆมุเจ้าพากันประชุมสายกันติ
เอาของ พี่ปาโลมาครับ
ผมหาแล้วพี่ปาโลมาผมน้ำทานแต่ผมหาพ่อ
บ่มีติ
เมียน
บ่มีก็เอาเพลงข่อยก็ได้ทั้งนั้น
เพลงจะเพลงยังไง
ลมหัวกุด
ลมหัวกุดนะ
ลมหัวกุดของ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปล่อยไป ครับครับครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเวลาหมดแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปพบพ้อกับ พี่โตบูรพานะครับส่วนหนุ่มนครเวลาหมดแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ